สวัสดีครับอยู่กับคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิครับ วันนี้เดินทางมาถึง อี พี ที่แปดแล้ว หลังจากที่ เราได้ทำการตัดใยไปนะครับประมาณสามวันเห็ดจับเม็ดนะครับ วันที่ผมมาถ่ายนะครับเป็นวันที่สี่นะครับหลังจากตัดใยเนาะ ก็ ไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ชมนะครับพอดีว่า ยุ่งๆงานอยู่นะครับ อันนี้เป็นโรงที่สองนะครับโรงที่ใช้เชื้อหนุ่มของเพชรพญาแล โรงแรกนะครับ โรงแรกเกิด ปัญหานะครับ นิดหน่อยนะครับเรื่องวัสดุกากมัน พอดีตอนตักขึ้นมีความสดอยู่นะครับแล้วทีนี้เกิดปัญหาก็คือว่า เมื่อนำมาเข้าโรงเรือนนะครับเกิดปัญหาเรื่องอบอุณหภูมิได้แปดอ่าได้หกสิบแปดองศาก็ เหมือนเดิมนะครับคือ มีราขาวขึ้นผมก็เลยจำเป็นต้อง อ่าทำการรดน้ำแล้วอบโรงเรือนใหม่แล้วทำการหว่านเชื้อใหม่นะครับ โอเคแต่ในส่วนของโรงที่สองนะครับที่ใช้เชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลในการทดสอบตอนนี้ตกเม็ดนะครับตกเม็ดมาเป็นที่เรียบร้อย มีลักษณะ อาการ ใยเดินมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่ะมีลักษณะใยเดินมากเดินฟูนะครับถ้าใยลักษณะนี้ถ้า ไม่เร่งดูแลนะครับหรือ อ่าปล่อยให้เขาเดินไปมากๆเนี่ยมันจะเกิดปัญหาคือว่า เห็ดนะครับ เห็ดของเราเส้นใยจะจับตัวกันเป็นหนังหมูนะครับ นี่นี่คือการตกเม็ดนะครับ เส้นใยจะเป็นหนังหมูนะครับแต่ถ้าเป็นชั้นบนเนี่ยไม่ค่อยซีเรียสนะเพราะว่าชั้นบนเนี่ยความชื้นค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็เห็ดสามารถเกิดเม็ดได้นะครับ เห็ดสามารถติดเม็ดมาได้นะครับ นี่คือลักษณะของเม็ดเห็ดที่ติดเม็ดมานะ ก็สำหรับชั้นสองมาหรือยังนะครับ ชั้นสองก็เริ่ม เห็นบ้างแล้วนะครับเห็นเป็นตาดอกเห็ดขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะครับบริเวณด้านข้าง นะอันนี้ก็คือ เป็นตุ่มเห็ดนะครับ ตรงกลางนะครับมีลักษณะเป็นอาการบ้าใยผมก็เลยเอาคลาดเนี่ยนะครับ คลาดตรงกลางเลยนะครับทำการคลาดไปเลยนะครับจะเห็นเป็น ฟูๆอยู่เนี่ยคือเกิดจากการผมเอาคลาดคลาดนะครับเส้นใยมันจะเป็น แบบนี้เยอะนะ อ่าเพราะว่าถ้าเราไม่คลาดออกเนี่ยนะครับเส้นใย เขาจะบดบังนะครับเนี่ยนะ เส้นใยเขาจะเป็นหนังหมูแบบนี้ผมก็คลาดเลยนะ แล้วก็ รดน้ำไปนิดหน่อยนะครับถ้าเราไม่คลาดเห็ดเขาก็จะไม่สามารถติดเม็ดและเจริญเติบโตได้ อาจจะติดอยู่นะครับแต่ว่าเขาไม่สามารถดันใยออกมาได้นะ ส่วนโซนไหนที่ติดด้านข้างแบบนี้ผมก็ปล่อยนะครับ พยายามให้เส้นใยเห็ดฟูแบบนี้นะครับอย่าให้เห็ด ใยเห็ด เป็นลักษณะสังกะตังแบบนี้นะเต็มชั้นนะครับนั่นคืออาการหนังหมูซึ่ง เราจะไม่ค่อยได้เห็ดนะครับเราจะไม่ค่อยได้เห็ด ในโซนนี้นะครับเห็ดก็กำลังเริ่มตกเม็ดนะครับโซนตรงกลางนะฝั่งนี้ไม่ค่อยเป็นหนังหมูเห็นไหม เห็ดก็จะเริ่มตกเม็ดดีนะครับ เห็ดก็จะเริ่มติดเม็ดนะด้านข้างก็ติดนะครับ ดอกเล็กๆน่าจะเห็นกันอยู่เนาะ บนผ้าก็มีนะครับเริ่มติดมาแล้ว ส่วนชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างนี่ก็ติดนะ ไม่ใช่ชั้นล่างใต้แผงนะครับ ด้านบนดอกเห็ดนะครับก็เริ่มมีมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ลักษณะสันฐานดอกเห็ดเมื่อหมักวัสดุได้นะครับวัสดุเขา มีความสมบูรณ์เนี่ยดอกเห็ดก็จะติดมาเป็น เป็นลักษณะเม็ดที่ค่อนข้างใหญ่บริเวณโซนไหนที่ใกล้ประตูนะครับเขาก็จะดกๆหน่อยนะครับเพราะว่าแสงกับอากาศเขาได้ เข้ามาในโรงเรือนนะครับลักษณะ นะครับ ลักษณะจะมีเหมือนน้ำนะครับติดผิวบ้างนะครับ นี่คือสภาพความชื้นที่เขาต้องการนะครับ ส่วนชั้นล่างเนี่ยนะครับจะติดเม็ดช้ากว่าเขาหน่อยเพราะว่าเราใส่กากมันค่อนข้างหนานะครับแล้วก็ มีลักษณะเหมือนจะเป็นหนังหมูด้วยนะครับในโซนกลางๆผมก็เอาคลาดคลาดหน้าไปเรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าเห็ดจะไม่เกิดเส้นใยเขาอยู่ในวัสดุเขาเกิดแน่นอนนะครับ ยังไงเขาก็ร้อนอยู่แล้วเนี่ยด้านข้างเขาก็ติดเม็ดมา ในโซนด้านข้างเขาไม่เป็นหนังหมูเขาติดเม็ดปกติผมก็ไม่คลาดนะครับผมก็จะคลาดเฉพาะบริเวณโซนกลางๆแปลงนะใครที่เป็นหนังหมูแล้วเอาวิธีนี้ไปใช้ก็ได้นะครับเนี่ยผมคลาดให้หนังหมูมันหายเห็นไหมครับ เนาะ โซนนั้นยังมีเป็นเส้นใยอยู่นะถ้าแบบถ้าแบบเดิมมันจะเป็นแบบเนี้ยนะครับ มันจะเป็นใยแต่มันหนากว่านี้นะ มันหนากว่านี้นะครับแล้วก็ผมคลาดไปเลย นะครับนี่คือวิธีการแก้หนังหมูนะครับ อ่าแล้วมันก็ไม่มีเม็ดด้วยนะครับมีเม็ดหรือมีเม็ดน้อยนะครับผมก็ทำการคลาดไปเลย นะ อ่ะ ลักษณะนะครับ เห็ดชั้นที่สองนะครับติดเม็ดมานะครับนี่ติดเม็ดติดเม็ดติดเม็ด ก็ค่อนข้างเต็มแผงนะครับ ทิ้งระยะห่างค่อนข้างดีนะครับแบบนี้จะได้เห็ดดอกสวย มันจะจริงเหมือนผมว่าไหมเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนเส้นใยที่ดีนะครับเนี่ย ถ้าเขาไม่เป็นหนังหมูเขาจะมีความชื้นแบบนี้แล้วเขาจะฟูแบบนี้แบบนี้เห็ดจะเกิดดีนะครับเห็ดจะเกิดดีดอกจะสวยด้วย แต่ดกเกินไปก็ไม่ดีนะครับลักษณะพรางแสงนะครับลักษณะพรางแสงให้แสงเข้ามาในโรงเรือนสักประมาณ แค่ เนี่ยนะครับ พออ่านหนังสือออกนะครับคือ ลักษณะพออ่านหนังสือออกเป็นแบบไหน ก็คือแบบก้มไปใกล้ๆหนังสือแล้วมองเห็นตัวหนังสือนะครับ เนาะก็จะอยู่ประมาณนั้นละครับ เนี่ยถ้าถ้าตรงนี้แห้งนะครับเขาจะเป็นหนังหมูนะหลังจากตัดใยเราต้องดูแล เนี่ยปกติก็ ผมจะโกยออกเห็นปกติมันจะเป็นขาวแพรไปอย่างนี้เลยนะครับบริเวณนี้ผมเอาไว้ให้ดูลักษณะถ้ามันเป็นหนังหมูสิ่งที่จะกระทบกับเราคืออะไร เมื่อเห็ดมันติดดอกขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าใยด้านหน้ามันปกปิดไปเนี่ยดอกเห็ดจะไม่สามารถดันเกิดขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูม เนี่ยนะครับ ดอกเห็ดเขาจะไม่สามารถดันดอกขึ้นมาได้และเห็ดจะเป็นดอกยุบดอกฝ่อลงไปนี่คือปัญหาหนังหมูว่าทำไมติดเม็ดแล้วอ่าเห็ดถึงยุบถึงฝ่อไปนะหนังหมูมีผลกระทบอะไรทำไมคนเพาะเห็ดถึงกลัวนะครับก็กลัวที่จะไม่ได้เห็ดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็นั่นคือเหตุผลของหนังหมูเนาะ ก็ชั้นบนจะเป็นชั้นที่ติดเม็ดดีที่สุดนะครับเพราะอากาศและความชื้นอ่ะในโซนที่เม็ดใหญ่ก็มีนะครับเนี่ยถ้าเป็นด้านบนเนี่ยถึงใยจะหนาผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าใยไม่ได้ปกคลุมนะครับ ลักษณะอากาศ เมื่อเดินเข้ามานะครับเมื่อเดินเข้ามาในโรงเรือน ยืนนะครับระดับชั้นข้างบน บริเวณโซนกลางโรงโรงเรือนนะครับมีอากาศหายใจบ้าง ถ้าใครได้ยินเสียงผมหายใจจะเป็นหายใจแบบ มีอากาศนะแต่ว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แต่ว่าถือว่าอากาศสำหรับเห็ดเขาพอนะครับถือว่าโอเคนั่งลงชั้นล่าง การหายใจจะดีขึ้นมาอีกนะครับ เมื่อก้มลงมาชั้นล่าง จะหายใจสะดวกสบายนะครับก็เป็นที่มาว่าอ่าอากาศนะครับที่เป็นออกซิเจนเขาจะลอยตัวต่ำมันจะเป็นลักษณะอากาศหนักเพราะฉะนั้นชั้นล่างเนี่ยจะแห้งกว่าเพื่อนถ้าโดนลมโอกาสเป็นหนังหมูเยอะกว่าเพื่อน นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่าทำไมชั้นล่างถึงแบบ แห้งไวนะครับเพราะว่าอากาศมีความหนักนะครับทำให้อากาศดีๆเนี่ยมันเข้ามาชั้นล่างมากนะครับพอเราเปิดโรงเรือนให้อากาศนานๆเนี่ย มันก็จะซึมซับเอาอากาศอ่าเอาลมเอาทุกอย่างนะครับเข้ามามากระทบชั้นแรกก่อนนะครับพอขึ้นมาชั้นสองเนี่ยความชื้นจะค่อนข้างพอดีนะครับนะการหายใจก็จะเริ่ม ไม่สบายเหมือนชั้นแรกนะครับพอนะครับขึ้นมาชั้นสามการหายใจจะยากลำบากกว่าทุกชั้นนะครับแต่ชั้นบนเห็ดจะออกดีนะครับนั่นหมายความว่าสภาพของการเกิดดอกเห็ดฟางนะครับแล้วก็ความชื้นที่เหมาะมันจะอยู่ประมาณโซนชั้นสามแล้วทำไมเขาถึงบอกว่า อ่ะ ความความคิดส่วนตัวผมนะทำไมผมถึงบอกว่า ไม่ควรทำ ชั้นที่สี่ขึ้นไปอีกนะครับเหตุผลนะครับว่าทำไมสามชั้นกับสี่ชั้นเห็ดหนึ่งโรง อ่า ไม่ได้เห็ดเท่ากันอ่าได้เห็ดใกล้เคียงกันขออภัยนะครับพูดผิดทำไมสี่ชั้นกับสามชั้นได้เห็ดใกล้เคียงกันโรงหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยแปดหรือสองร้อยโลเหมือนกันนะครับโรงเรือนห้าคูณแปด ห้าคูณเก้าเนี่ย ชั้นบนสังเกตไหมว่า มันไม่ค่อยออก เพราะอะไร เพราะว่าเราอยู่ระดับชั้นสามเนี่ยระดับอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหรือสองเมตรเนี่ยนะครับเสาผมสองเมตรแล้วฝังไปสามสิบเซนอันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนเนี่ยชั้นบนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบอ่ะบวกวัสดุ ถ้าขึ้นไปอีกนะครับ ออกซิเจนมันน้อยอากาศน้อย เห็ดต้องการอากาศอยู่ในระดับชั้นที่สามเนี่ยประมาณไม่เกินสองเมตรเนี่ยนะครับถ้าไปชั้นที่สี่ปุ๊บอากาศน้อยไปกว่าเดิมครับเห็ดออกน้อยกว่าเดิม นะเพราะว่าเห็ดต้องการอากาศในการจับดอกและติดเม็ดด้วยนะครับเพราะฉะนั้น การทำโรงเรือนนะครับผมแนะนำโดยส่วนตัวถึงจะเป็นโรงกว้างกว่านี้ก็ตามนะครับแต่แนะนำโรงประมาณนี้คุมอุณหภูมิง่ายนะผมก็จะแนะนำอยู่ที่แบบหกถาดแบบนี้จะดีกว่า อ่ะหนึ่งแหละได้เห็ด ดีเต็มที่เต็มประสิทธิภาพสองนะครับ เราประหยัดวัสดุเพาะนะครับได้ เห็ดคุณภาพอ่ะเก็บง่ายหรือง่ายไม่ต้องปีนขึ้นไปชั้นที่สี่ไปเอาขนกากมันลงนะครับอันนี้เราก็เอาเข้าเอาออกง่ายเพราะมันอยู่ในระดับที่เราสามารถบริหารจัดการได้นะครับการสร้างโรงเรือนก็มีผลนะครับต่อการเกิดดอกของเห็ดเหมือนกันนี่นะครับ เส้นใยของเพชรพญาแลก็ กินมายันไม้เลยติดเม็ดนะครับหัวกับท้ายนะครับตอนนี้ฝนกำลังจะตกซึ่งเป็นหลังจากตัดใยอากาศในโรงเรือนดีมากนะครับ อ่าคิดว่าจะได้เห็ดที่สมบูรณ์ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายสามโมงนะครับผมก็มาทำการเปิดให้อากาศสักหน่อย ถ่ายเทอากาศให้เขานะครับ เพราะว่า เห็ดยิ่งจับเม็ดเยอะนะครับเขาต้องการอากาศในการ อ่า ปั้นดอกผมเรียกว่าปั้นดอกแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมาดูแลนะครับแล้วก็จะเปิดอีกทีนึงก็คือใน ช่วงเย็นนะครับก็จะไปเปิดอีกทีนึงในช่วงเย็นหรือช่วงค่ำที่ไม่มีลมเลย อ่ะรู้อากาศหน้าหลังนะครับเปิดไว้ตลอด อ่ะผมไม่มีหลักสูตรเปิดเช้าหนึ่งชั่วโมงเย็นหนึ่งชั่วโมงนะครับผมจะมีแค่วิธีการดูแลเอาตัวเองวัดนะครับก่อนที่เราจะทำอะไรกับโรงเห็ดก็ตาม หลังจากตัดใยเราต้องเดินเข้ามาสังเกต นะครับเราเดินเข้ามาปุ๊บ หายใจดูซิมีกลิ่นเหม็นไหมอ่ามีกลิ่นลาอื่นไหมที่ไม่ใช่กลิ่นของเห็ดฟางที่ไม่กลิ่นใช่กลิ่นของเส้นใยเห็ดฟางมีความฉุนไหมวัสดุเพาะอ่ามีความโอเคมีความชื้นหรือเปล่านะครับมีความชื้นเพียงพอเส้นใยจับตัวเป็นก้อนหรือเปล่านะครับการติดเม็ดเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ความชื้นของพื้นพอหรือไม่นะครับ ถ้าไม่พอเราก็ลดน้ำแต่ทางที่ดีถ้าหน้าร้อนนะครับก็ลดน้ำไว้ทางเดินตรงกลางเดี๋ยวเขาจะไหลเข้าด้านข้างเองนะครับรู้อากาศหายใจสะดวกไหมนะครับ ถ้า สี่รูนี้ไม่สะดวกนะครับ สี่รูนี้ไม่สะดวกก็แง้มประตูช่วยนะครับแต่ถ้าเห็ดติดเม็ดเยอะๆเขาต้องการเติมอากาศในช่วงกลางคืนนะครับหรือกลางวันก็ตามนะครับ เราก็จะให้อากาศช่วยด้านข้างนะครับเพราะด้านข้างที่ผมเจาะรูไว้ด้านล่างเนี่ยเขาจะดูดอากาศดีเข้าไปในโรงเรือนด้านข้างด้วยไปช่วยในโซนกลางๆนะครับก็จะเติมอากาศดีให้โรงเรือนของเราไปด้วยนะครับก็จะเปิดในช่วงที่จำเป็นหรือติด ติดดอกเยอะหรือดอกเห็ดใหญ่แล้วต้องการอากาศช่วยเยอะนะครับเราจะไปดูในสันฐานดอกอีกทีว่ามันมีใยติดดอกไหมนะครับถ้าไม่มีใยติดดอกหรือเห็ดเกิดเจริญเติบโตไม่ได้ดีตลอดชั้นก็แสดงว่า ทุกอย่างโอเคนะครับใช้ได้เราไม่ต้องไปเปิดนะครับก็ทุกอย่างให้ดูที่ ดอกเห็ดดูที่โรงเรือนเป็นหลักนะครับอันนี้โรงนี้นะครับ ก็เริ่มติดเม็ดติดดอกเหมือนกันตัดใยหลังกันหนึ่งวันนะครับเนี่ย ก็ โรงเรือนห้าคูณเก้านู่นดอกจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ดอกเห็ดจะอยู่ตรงนู้นนะ อันนี้ผมก็จะเปิดระบายให้เขาเหมือนกันนะครับก็จะ เป็นโรงที่ทำการคลุมผ้าใหม่ด้วยนะครับ เป็นโรงที่คลุมผ้าใหม่ๆเลย อ่ะผ้าเก่าก็หมดสภาพไปอบไม่ขึ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวพาเข้ามาชมนะครับ นะ นี่นะครับ ดอกเห็ดก็ติดนะครับนี่ก็คือลักษณะเส้นใยเห็ดที่ เดินขึ้นมาเพราะว่ามีความร้อนเกิดนะครับชั้นบนนี่ก็ ติดเม็ดนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับถือว่าใช้ได้ เสียงก็จะก้องๆหน่อยนะครับโรงนี้เป็นโรงห้าคูณเก้าก็ค่อนข้างไกล นะเดี๋ยวผมขออยู่บริเวณนี้แล้วกันพรุ่งนี้เรื่องการติดเม็ดหรืออะไรเนี่ยก็น่าจะชัดเจนขึ้นนะครับอันนี้เป็นกากล้างแป้งนะครับความชื้นพอดี รู้ได้ไงเอานิ้วจิ้มดูก็ได้นะครับ มีความชื้นติดมือเนี่ยนะครับมีความชื้นติดมือทุกอย่างเนี่ย เอามาดมมีกลิ่นของเส้นใยเห็ดนะ เนี่ยนะครับเริ่มติดเม็ด เล็กๆเลย โรงนี้นะครับเหมาะสำหรับช่วงนี้เลย ช่วงที่อากาศร้อนจัดเพราะว่าโรงใหญ่เขาจะถ่ายเทอากาศได้ดีนะครับ นะโรงใหญ่จะถ่ายเทอากาศได้ดี อ่ะผมก็จะเปิด ไว้สักระยะหนึ่งแล้วกันนะครับเปิดฝั่งเดียวนะครับพอดีลมฝั่งทางนู้นกระทุ้งเข้ามานะ โรงที่หนึ่งที่เราอบใหม่เนี่ยนะครับเราก็จะทำการตัดใยพรุ่งนี้ตอนเย็นนะ นะครับเนี่ย เดี๋ยวพาแอบส่องเส้นใยแป๊บหนึ่งอุ้ยวันนี้คุ้มค่ามากกับ อี พี ที่แปด <laughs> นะครับ นี่นะครับนี่คือเส้นใยที่เราหว่านใหม่หลังจากเจอปัญหาเรื่อง ราขาวนะครับ ราขาวกวนชั้นอบใหม่เลย อบใหม่หว่านเชื้อใหม่นะครับสวยเหมือนเดิม นะกากล้างกับแป้งไม่ได้ซีเรียสนะครับความร้อนพอแน่นอน สภาพอากาศแบบนี้เห็ดเกิดดีนะครับราคาดีด้วย ช่วงนี้ราคาดีด้วยนะครับ ส่งแม่ค้าอยู่แปดสิบห้าบาทนะครับโลนึงนะครับก็ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็คงฝากไว้สักประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาทีก็คงพอเหมาะสำหรับการดูแลหลังตัดใยนะครับถ้าวันไหนร้อนจัดนะครับก็ เอาน้ำสายยางนะครับ ฉีดฉีดสแลนนะครับ ฉีดลงเรือนนะครับ รักษาอุณหภูมิอย่าให้เกิน สามสิบสาม องศานะครับ จะดีมากๆเลย แล้วเห็ดเราจะสมบูรณ์เองนะครับอ่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปของคนนอนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมินะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เชื้อเพชรพญาแลนะครับ ผมทำได้ไม่เยอะนะครับ ต้องคุมคุณภาพไปด้วยนะครับ ก็พัฒนาไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าดอกของเชื้อเห็ดฟางเราเนี่ยกับการหมักการดูแลแบบคนนอนนาเนี่ย จะให้ผลผลิตที่น่าพอใจและทำให้เรายืนอยู่บนอาชีพการเพาะเห็ดฟางได้หรือไม่นะครับอ่ะโรงนี้ผมใช้ทุนไปนะครับ สี่พัน บาทนะครับ ในการเพาะเห็ดฟาง